สวัสดีครับพบกับช่อง Thai English Vocab วันนี้อยู่กับที่ episode ที่ สิบแปด เกี่ยวข้องกับการสนทนาในทางด้านการบิน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย แผนกของหายอยู่ที่ไหน Where is lost and found? แผนกของหายอยู่ที่ไหน Where is lost and found? ห้องพักผู้โดยสารขาออกอยู่ที่ไหน Where is the departure lounge? ห้องพักผู้โดยสารขาออกอยู่ที่ไหน Where is the departure lounge? ฉันจะไปเช็คอินได้ที่ไหน Where do I check in? ฉันจะไปเช็คอินได้ที่ไหน Where do I check in? ฉันสามารถเก็บกระเป๋าได้ที่ไหนบ้าง Where can I store my bags? ฉันสามารถเก็บกระเป๋าได้ที่ไหนบ้าง Where can I store my bags? ฉันสามารถเก็บกระเป๋าได้ที่ไหนบ้าง Where can I keep my bags? ฉันสามารถเก็บกระเป๋าได้ที่ไหนบ้าง Where can I keep my bags? ฉันสามารถเช่ารถได้ที่ไหน Where can I rent a car? ฉันสามารถเช่ารถได้ที่ไหน Where can I rent a car? ฉันสามารถแลกเงินได้ที่ไหน Where can I change my money? ฉันสามารถแลกเงินได้ที่ไหน Where can I change my money? ตั๋วเครื่องบินใบนี้หมดอายุเมื่อไหร่ How long is this ticket valid for? ตั๋วเครื่องบินใบนี้หมดอายุเมื่อไหร่ How long is this ticket valid for? มีที่นั่งในเที่ยวบินอื่นว่างไหม Are there seats on any other flights? มีที่นั่งในเที่ยวบินอื่นว่างไหม Are there seats on any other flights?
ฉันตกเครื่อง I have missed my flight. ฉันตกเครื่อง I have missed my flight. ฉันต้องไปถึงสนามบินกี่โมง What time do we have to be at the airport? ฉันต้องไปถึงสนามบินกี่โมง What time do we have to be at the airport? เที่ยวบินที่ของคุณลงจอดหรือยัง Has your flight landed yet? เที่ยวบินที่ของคุณลงจอดหรือยัง Has your flight landed yet? ไฟลต์ถัดไปที่ไป ออกกี่โมง What time is the next flight to? ไฟลต์ถัดไปที่ไป ออกกี่โมง What time is the next flight to? เครื่องบินจากจะมาถึงเมื่อไหร่ What time does the flight from arrive? เครื่องบินจากจะมาถึงเมื่อไหร่ What time does the flight from arrive? ที่นั่งถูกจองเต็มหมดแล้ว We are fully booked. ที่นั่งถูกจองเต็มหมดแล้ว We are fully booked. จบแล้วนะครับสำหรับ Conversation ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ แล้วเจอกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ